โหลโหลอ่ะโอเค เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องทฤษฎีดนตรี แบบเข้าใจง่ายๆ แบบสรุป น่ารักน่ารักให้ฟังนะ อ่ะทีนี้ เอาอันนี้กัน เปลี่ยนสีกัน อ่ะ <coughs> ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะเริ่มจากตัว A B C ใช่ไหม A B C D E F ไปจนถึง Z ใช่ไหมอ่าแต่ว่าดนตรีถึงตัวอะไรครับนักเรียน ถึงแค่ตัว G ค่ะ โอเค ถึงแค่ตัว G แค่นั้นเอง แต่แล้วก็มาเรียงใหม่ด้วย เอา C ขึ้นก่อน อืม C ก็เป็นตัวโดใช่ไหม เอา C แล้วก็ตามด้วย D ใช่ไหมครับ E ใช่ไหมครับ F G G อ่าถึง G แล้ว ไปไหนต่อครับคุณครู G แล้วก็วนมา A ใหม่ครับ เพราะมันตึกละ แล้วก็มาเป็น B จบ อ่า แค่นี้เองเห็นไหม แล้วก็ใส่ตัว C เป็นตัวปิดท้ายนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมด มีคนเถียงกันเขาบอกว่าโน้ตดนตรีมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม เขียนเลขให้หน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆมีเจ็ดตัว แต่ตัวที่แปดก็คือตัวซ้ำเราก็ไม่เอา เราก็ตัดออกไปก่อน นี่มีทั้งหมดเจ็ดตัว เอาละ ทีนี้เราไม่รู้เลยว่าในเจ็ดตัวเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ นั่นก็คือ key signature นะครับ หรือที่บอกว่าเวลาอยู่บนเวทีหรือว่าเล่นอยู่แล้วตะโกนคุยกันบอก เอาเพลงนี้คีย์ A นะ เพลงนี้คีย์ E มันก็อะไรวะ งง บางคนเขาคุยกันก็งงใช่ไหม ทีนี้มาดูกันว่าในแต่ละโน้ตเนี่ยมันมีคีย์ของมันแล้วแต่ละคีย์มันมีกี่ sharp มันมีอะไรยังไงเนื้อหามันเป็นยังไงเนาะ โอเค เอาล่ะ เอาอันดับแรกก่อน เราจะมาทำสูตร นี่คือสูตรในการหาคีย์นะครับ ความลับสุดยอดมากเลยนะครับ เรามาดูวิธีการเขียนสูตรนะ ตามไม่ทัน สามตัวแรกดึงลงมา สามตัวแรกดึงลงมา สามตัวแรกมีอะไร มี C แล้วก็เว้นไว้หน่อยนึง เว้นไว้ แล้วก็มี D แล้วก็เว้นไว้หน่อยนึง แล้วก็มี E อ่า สามตัวแรกเสร็จละ และตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ด เอามาเขียนแบบนี้ C มาเขียนด้านหน้า ห้า มาเขียนตรงนี้ ตัวที่หก มาเขียนตรงนี้ และตัวสุดท้ายมาเขียนปิดท้าย อย่างนี้ เฮ้ย ถามว่านี่เขียนมั่วเปล่า ไม่ใช่นะ นี่คือสูตรนะครับ สูตรที่นักดนตรีต้องรู้เลยนะฮะ เขียนให้ดูอีกรอบนึง ยังไงนะ เอาใหม่มา อ่า ลบใหม่ สามตัวแรกมา C D E C แล้วเว้น เว้นด้วย เดี๋ยวมันมี ไม่มีพื้นที่ C D E อย่าไปเผลอเขียน F ตรงนี้นะ ต้อง F มาด้านหน้า F G เห็นไหม แล้วก็โดดมา A แล้วก็โดดมา B อ่า เราก็จะได้สูตรใหม่ อ่า ไม่ใช่ ได้โน้ตเรียงใหม่ แต่โน้ตเป็นตัวที่หนึ่ง เขียนไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด F C G D A E B อ่า บางคนอันนี้ท่องเลยไปท่องเป็นการบ้านเลยนะ F C G D A E B วันนี้ฝันถึง F C G D A E B F C G D A E B ตลอดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่สำคัญละลบไป เราได้สูตรใหม่ละ ยังไม่เสร็จนะครับ เราก็เปลี่ยนสีกัน เดี๋ยวมันจะงง เขียนได้สูตรแล้ว แต่ยังไม่จบครับ เราต้องใส่ขีด ขีดเส้น นี่ขีดเส้นตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่ามันจะเป็นสูตรของเขานะฮะ นี่อาจจะต้องจำก็คือถัดมาสองตัวหน้า G ก็ได้ แล้วแต่คนจำมันต้องจำ หรือ หนึ่ง สอง แล้วก็ขีดก่อน แล้วค่อย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะ แล้วเขียนเลขหนึ่งให้ด้วย เลขหนึ่ง ขีดเพื่อให้เลขหนึ่งมันอยู่ที่นี่ อะไรวะ เริ่มงงแล้ว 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 ยังไม่ต้องงงครับ นี่เราก็จะได้เลขสอง สองที่มีด้านบน ด้านบนแต่เลขหนึ่งเขาอยู่ตรงนี้ อ่า ด้านล่างเลขหนึ่งก็อยู่ปกติ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่าข้างบนกับข้างล่างต่างกันไง ข้างบนมันมีไว้เพื่ออะไร แล้วก็เขียนไว้หน่อย เดี๋ยวเราลืม ข้างบนบอกอะไรวะ บอกจำนวน sharp หมายความว่ายังไง จำนวน sharp ถ้าอยู่ตรงหัว ก็แปลว่าคีย์ G มีหนึ่ง sharp อ่ะ คีย์ D มีสอง sharp KeyAมีสาม sharp เป็นไง คีย์ E มีสี่ sharp คีย์ B มีห้า sharp เป็นไง อันนี้ก็มีหก sharp นี้ก็มีเจ็ด sharp ง่ายง่าย แล้วข้างล่างบอกอะไร เอ้ย เอาขอเปลี่ยนสีหน่อยนะ ข้างล่างบอกอะไร บอก บอกตัวติด sharp เอ้ย เราเขียนบอกตัวที่ติด sharp ไง ที่ด้วย ติด sharp อืม หมายความว่ายังไง แบบว่าถ้า อันนี้อธิบาย เดี๋ยวอาจจะอธิบายในการลงมือทำนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาลงมือทำกันดู เอาละ จู่ๆ มีใครก็ไม่รู้มาถามเราว่า KeyAมีกี่ sharp พี่ โอ้ เอาแล้ว KeyA มีสาม sharp ครับ ผมเห็นในตารางเนี่ยฮะ อ่ะ โอเค แล้ว เราเรียง KeyA ก่อนเนาะ ทีนี้จู่ๆเขาอยากได้ KeyA แล้วก็เอา KeyA มาตั้ง A KeyA ต้อง A เป็นเบอร์หนึ่ง A เขาเป็นใหญ่ A ก็เรียงให้เขาหน่อย A B C D E F G จบที่ A อ่า มันก็จะกลายเป็นโดเรมีฟาโซลาทีโด ใช่ไหม ทีนี้เราจะใส่ sharp ให้เขาไป คีย์ A มีทั้งหมดสาม sharp นะฮะ สาม sharp คิดไว้ในใจ สาม sharp มีอะไรติด sharp บ้าง เรายังไม่รู้เลยตัวไหนจะต้องใส่ sharp เราก็มาดูตัวข้างล่างนะฮะ บอกที่ตัวที่ติด sharp แล้วก็เอาตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สามมา หมายความว่าไง ตัวที่หนึ่งก็คือ F sharp ก็ F จะต้องเป็นติด sharp แน่ C ก็ต้อง C ติด sharp G ก็ G sharp เสร็จครบแล้วสามตัว หนึ่ง สอง สาม ติด sharp สามตัว แล้วตัวที่ติด sharp ก็ดูจากข้างล่างตัวนี้ ก็คือ F C G ตึ้ง เสร็จหนึ่งข้อ งงไหม เอ๊ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจครับ เอาใหม่ เอาคีย์ คีย์ G บ้าง คีย์ G อืม คีย์ G ก็เอา G เป็นใหญ่ก่อน G แล้วก็เขียนให้เขาหน่อย G เสร็จแล้วไป A นะ ไม่ใช่ไปตัว H นะ G A B C D E F แล้วก็จบที่ G ใช่ไหม เอาละ คีย์ G ก็จะต่ำกว่าคีย์ A คีย์ G ก็จะเสียงต่ำกว่าเนาะ ทีนี้ ยังไง คีย์ G อืม มันยังไง มีกี่ sharp อ๋อ อ่า มาดู หนึ่ง sharp ครับครู โอ้โห เลขหนึ่งมาเลย หนึ่ง sharp แล้วตัวอะไรติด sharp ล่ะ มาดูเลขหนึ่งข้างล่างนี้ F sharp ครับ ใส่เลยสิครับ รออะไร F sharp ครบยัง ครบแล้วตัวเดียว ผ่านติ้ง เป็นไง เราก็จะได้ key signature ที่บอกจำนวนคีย์ อันนี้แค่ของสองคีย์นะ เห็นไหม สบายสบาย โอ้โห อยากได้คีย์ B บ้าง คีย์ B คีย์ B ไม่ค่อยชอบคีย์ B เท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับ sharp มันเยอะ มีตั้งห้าตัวเนี่ย อ่า B C เอ้ย B C ที่ไหน B แล้วก็อะไรต่อ A B C อ่ะ ถูกแล้วไง D เอาปากกาหาย อ่า D E F G A B C อ่า B ถึง B นะ หนึ่ง สอง สาม ครบ มีห้า sharp ครับครู มีอะไรติด sharp บ้าง โอ้ ไม่ไล่มาเลยครับ F sharp มี C sharp มี G sharp มี A sharp เอ้ย D sharp ครบยัง นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไหมครับ มีอีกตัวหนึ่ง A sharp แม่เจ้า เกือบติดหมดเลย ยกเว้นแค่ B E กับ B อ่ะ อ๋อ ตึ้ง เห็นไหม คีย์ B นะเล่นยากเพราะว่า sharp ค่อนข้างเยอะนะ เราก็จะรู้ key signature ละ อ่า แต่ตัวนี้ไม่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าจะเอาสมบูรณ์จริงๆ ต้องแอบใส่ sharp ไว้ตรงนี้ ใส่ sharp ไว้ตรงนี้ อืม หมายความว่าอย่างไร ทำไมต้องมีสอง sharp ตรงนี้ นี่คือสูตรที่สมบูรณ์ที่สุดละนะฮะ มี sharp สองอันนี้ หมายความว่า คีย์ C sharp ติด sharp เจ็ดตัว มีอะไรติด sharp บ้าง มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปลว่าคีย์ C sharp อะติดทุกตัว ไม่ต้องเขียนเป็นตาราง อ้าว แล้วถ้าคีย์ C เฉยๆล่ะ เรามาดูคีย์ C เฉยๆ คีย์ C มีอะไรติด sharp มันไม่มีในนี้ คีย์ C เป็นคีย์มาตรฐานนะครับ เป็นคีย์เริ่มต้นนะครับ ก็เลยแบบนี้เลยนะฮะ อย่างนี้ ไม่มี sharp ตึ้ง ถูกต้อง เห็นไหม แต่ถ้าคีย์ C sharp เท่ากับ F G A B C ก็ต้องใส่ sharp ทุกตัว ก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย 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 ใส่ sharp ใส่ sharp ใส่ sharp อย่างเงี้ย ขี้เกียจเขียนเลยอะ เยอะมากเลย เห็นไหม ถ้าเป็นเปียโนก็คือห้ามเล่นคีย์ขาวนั่นเอง ต้องเป็นคีย์ดำหมดเลย โอ้โห ยากแล้วเนี่ย ยากแล้วเนี่ย เออ เออ เฮ้ย ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันจะมี E F F sharp E sharp เอ้ย ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ จำไม่ได้ เหมือนจะใช่นะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องมีคีย์ขาวด้วย C sharp เลยนะ C sharp อ่า D sharp E sharp F sharp อืม โอเค ว่ากันไป <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปดึงเข้าเครื่องเครื่องดนตรีเนาะ อ่ะ ทีนี้ คีย์ F sharp คีย์ F sharp เห็นไหม มันก็มี หก sharp หก sharp ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึงแค่ตัวนี้ ตัว B ไม่ต้องติด sharp อืม นี่คือทาง sharp นะครับ ถามว่าเราได้กี่ sharp เราได้กี่ตำแหน่ง ต้อง อ่า หมายถึงว่าตัวเราทั้งหมดอะได้กี่ เราจะได้รู้กี่คีย์เนาะ เราจะได้รู้คีย์ G ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ตัวนี้เห็นไหม ก็คือคีย์ C เรารู้อยู่แล้วเนาะ ก็คือไม่ต้องติด sharp มีทั้งหมด แปด คีย์ที่เราจะรู้นะฮะ แต่ยังขาดอีกนะครับ ก็จะมีทางแฟลตอย่างเช่นพวก A flat นะ B flat คีย์ B flat ครับพี่ เห็นไหม B flat เนี่ย มันไปอยู่ในทางไหน ยังไงนะครับ คีย์ B flat พวกทางแฟลต เราจะเอาสูตรนี้แหละครับ มากลับด้าน หมายความว่ากลับด้านไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายในคลิปต่อไป กลับด้านหมายความว่าเอา B มาเป็นตัวตั้งฮะ B แล้วก็ถอยหลังไปครับ B E A D G แล้วก็ C F นี่ฮะ แล้วก็ขีดของเขาจะอยู่ตรงนี้ อ่า เขาจะมีสูตรใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นสูตรทางแฟลตนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที ตัวนี้ก็จะต้องมีสัญลักษณ์เป็นแฟลต แฟลต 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 อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด นี่ นี่คือสูตรทางแฟลตนะ ก็คือถ้าเรารู้ทาง sharp ได้อะทางแฟลตก็ไปได้แค่แป๊บเดียวนิดเดียว ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเรานะครับ โอเค อันนี้ก็คือลองไปคิดคำนวณดูเล่นๆนะครับ ก็ตอนที่ไปสอบ เอ่อทฤษฎีดนตรีอ่ะ คือจะเขียนสูตรเนี้ยติดไว้หน้าข้อสอบเลย แล้วเขียนเสร็จแล้วก็เออเขาถามเขาก็จะมีโจทย์มาถามนี่แหละ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ลบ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 ออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองดูนะครับ ประมาณนี้ครับผม